วันนี้มาสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะคะ สวดให้น้องสิรินทราคลังฤทธิ์นะคะ แล้วก็เขาจะเดินทางเป็นน้องสาวนะคะ จะเดินทางไปประเทศนอร์เวย์นะคะ มาส่งขึ้นเครื่องที่สนามบินอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้อาจารย์ก็เลยแวะมาที่ปราสาทจอมพระอโรคยาศาลเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะคะ ในช่วงเที่ยงเนาะ เพราะว่าน้องสาวอาจารย์ก็เดินทางออกมาก่อนเพื่อที่จะมาสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาแผ่เมตตาให้กับน้องสาวให้การเดินทางของเขานั้นปลอดภัยนะคะสำเร็จความปรารถนาทุกประการนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ไม่ว่าแต่เรื่องของความรักครอบครัวนะคะ ไม่ว่าแต่เป็นเรื่องสภาพจิตใจนะคะ แล้วก็ความปลอดภัยด้วยนั่นเองนะคะ เพราะอาจารย์มีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่าอโรคยาศาลนี้เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นพื้นที่มีดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ที่นี่และยังมีการสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะคะ ด้วยในการที่อาจารย์ yasothara ได้มาสวดธรรมจักร ซึ่งถือว่าเป็นเทศนากันแรกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อเทศนาจบแล้วพระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุมีดวงตาเห็นธรรมนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดรัตนตรัยทั้ง3นั่นก็คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ ซึ่งอาจารย์มีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่าบทธรรมจักรนี้เป็นบทที่สมควรที่จะสาธยาย ควรที่จะสาธยาย และต้องที่จะสาธยายและรู้ความหมายสำคัญในนั้น อย่างเช่น มัชฌิมาปฏิปทานะคะ อริยมรรคมีองค์8 อริยสัจ4 การเดินทางสายกลางอันยอดเยี่ยมของบุคคลผู้มีปัญญา ผู้มีปัญญาเป็นอย่างไร ควรเข้าใจอย่างไร ต้องมีความเห็นอย่างไร แล้วก็ต้องมีบาดฐานชีวิตเป็นอย่างไร ซึ่งอาจารย์มองว่าถือว่าเป็นบทอันพิเศษ แล้วก็เป็นมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะ ทำให้คนเนี่ยสามารถใช้มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติ แล้วก็ถือว่าเป็นพุทธแบบจริงๆนะคะ เป็นพุทธแบบจริงๆที่โต้ในเรื่องของมัชฌิมา โต้ในเรื่องของทางสายกลางอันประเสริฐ แล้วก็โต้ในเรื่องของมรรคมีองค์8นะคะ ถ้าผู้ใดดำเนินตามนี้ก็จะไม่ว่างเว้นจากความเป็นพระอรหันต์เลย เพราะทำให้คนนั้นเป็นคนดี มีศีลธรรม มีคุณธรรมระดับสูง แล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขานั้นมากมาย เพราะเขาเลือกที่จะเดินตามเส้นทางที่ถูกต้อง มรรคมีองค์8 ไม่ว่าแต่พูดดีนะคะ ทำดี คิดดี พูดถูก ทำถูก คิดถูก แล้วก็มีสัมมาทิฏฐิ การที่คนเราทำถูกต้องนั้น แปลว่าพื้นฐานนั้นน่ะ จะต้องมาด้วยปัญญาในลักษณะของผู้มีปัญญาอยู่แล้ว หรือพูดง่ายๆก็คือเป็นมนุษย์นะคะ ที่มีสัมมาทิฏฐิหรือมีความเห็นที่ถูกต้องดีงาม แล้วก็ถูกแล้วก็ ปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงแท้แน่นอนนะคะดังนั้นการที่ ยโสธราได้ไปสาธยายมนต์ธรรมจักรอยู่ที่ใด ยโสธราก็จะมีความเชื่อมั่นเหลือเกินว่า นะฮะ ดวงวิญญาณต่างๆที่อยู่ในแถบนั้นทั้งหมดนะที่ยังรักษาอยู่ยังอะไรอยู่นะก็ยังต้องมาร่วมอนุโมทนากับคำสวดของเรากับสิ่งที่เราสาธยายแล้วก็ประสิทธิ์ประสาทให้พรที่เราเนี่ยได้สาธยายเนี่ยเกิดความสำเร็จผลทุกประการและเชื่อได้อย่าง 100% เลยว่าสิ่งที่อาจารย์มาสาธยายเนี่ย นะคะมันจะเป็นผลให้ตัวของเราเนี่ยเกิดความเจริญงอกงามนะคะเจริญรุ่งเรือง นะคะเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าเรา สาธยายอย่างใดเราพูดอย่างใด เราครุ่นคิดทำอะไรสิ่งเหล่านี้จะเป็นบาทฐานจะเป็นความสำคัญจะเป็นพลังนะคะที่จะผลักดันให้ชีวิตของเรา มีความเจริญอย่างที่เราตั้งใจไว้หรือว่าเราจะทำเรื่องไม่ดีก็ตามนะคะสิ่งไม่ดีนั่นแหละมันก็จะเป็น เหตุเป็นผลให้บุคคลนั้นไปสู่เป้าหมายที่ไม่งดงาม ไม่ดีไม่มีความสุขไม่แฮปปี้นั่นเองดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือใครสร้างเหตุอย่างใดผลก็จะได้อย่างนั้นดังนั้นอาจารย์มาสร้างเหตุที่ดีอย่างเช่น มีทานมีศีลมีภาวนา เรามาทำความดีให้กับน้องนุ่งของเรานะคะด้วยบุญกุศลและสิ่งที่จะตอบแทนเราก็คือความสุข แล้วก็ความงดงามในจิตวิญญาณนั่นเองนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นธรรมะดีๆสาระดีๆนะคะแล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ ให้ทุกคนได้ไปปฏิบัติตามนะคะธรรมะสวัสดีวันนี้กราบสวัสดีกราบขอบคุณค่ะ